ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ เป็นอีกโทนสีหนึ่งค่ะสำหรับงานส่งออกชุดนี้นะคะ ชุดสีโทนแดงนะคะ เป็นโทนสีแดงค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูหรูหรานะคะ สดใสสวยงามค่ะ งานส่งออกนะคะ ดอกไม้กระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ พี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะ อยากจะได้โทนสีอะไรนะคะ แจ้งโทนสีและจำนวนเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ เจี๊ยบทำให้ได้ทุกโทนสีค่ะ ชุดนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นงานส่งออกนะคะ เป็นอีกโทนสีหนึ่งค่ะ โทนสีแดงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ไว้วางใจในดอกไม้กระดาษสารินลษามาโดยตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆบ้านด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องๆทุกท่านค่ะ แจ้งเพิ่มเติมจำนวนและสีมาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ